สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับแนวทาง ลาวพัฒนาของพี่ประกายเด้อครับพี่น้องครับผม ประจำงวดวันที่ สิบหก ครับพี่น้อง สิบหก สิงหาคมครับพร้อมกับเลขใหญ่คือเก่าครับพี่น้อง วันนี้ก็เป็นแนวทางของพี่ประกายครับ งวดที่ผ่านมาเพิ่นก็วิ่งบนสามกับแปดกะ เข้าที่สามครับผมเลขออกเบิ้ลครับพี่น้องงวดว่าหันก็เสียดายครับผม เลขออก สามสามครับผม เอา สำหรับเลขยี่สิบห้าประตูเพิ่นก็ถือว่าเข่าอยู่ครับผมครับ สำหรับแนวทางงวดวันที่สิบหกสิงหาคมนี่ไปรับชมรับฟังกันเด้อครับผมเป็นแนวทางเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงครับก่อนที่จะไปรับชมรับฟังตัวเลข ลาวพัฒนาพี่ประกาย ก็มาเชียร์นำเชียร์พารวยก็ขอขอบพระคุณพี่ประกายเด้อครับผมที่เมตตาแนวทางให้กับ นำเชียร์พารวยส่งต่อพี่น้อง เอฟ ซี ครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังแรงใจให้กับนำเชียร์พารวยเด้อครับผม ไปรับชมรับฟังเลขลาวพัฒนาพี่ประกายกันเลยครับ พี่ประกายครับนำเชียร์พารวยสวัสดีครับผม
โอ้ จ้าสวัสดีจ้า
ครับ
มานอนโรงพยาบาลเอาอาจซ้ำบ้างเพราะว่าเขาสิเยี่ยมบ่ายบ่ายโมงฮอดบ่ายสองเออ
อืม เป็นไข้ไปละพี่ประกายครับผม
ไปเช็ดตัวเพิ่นแล้วแล้ว เออดีขึ้นและล่ะอันเพราะว่าไอ้ความดัน
ครับผม
ความดันความดันเพิ่นก็ดีขึ้นแต่ว่าแต่เขาสิถ้าจะออกไปอยู่อซบ่นะ
ครับ ครับผม
จังว่าอัน ไปเช็ดตัวแล้วแล้วออกมาว่างก็เลยเอาอัดเหล้าไปเด้อ
อ๋อ ครับ คำนวณอยู่โรงพยาบาลเลยป่ะครับผม
เออ เอาคำนวณอยู่นี่แล้วเพราะมันมีเดินอันให้คนอันให้ญาติอยู่เขาบ่ให้เข้าไปอยู่ในอันนั่นไหมมันเป็นกึ่งวิกฤตไหม
ครับผมอืม ครับผม
เออ
โอ้ครึ่งวิกฤตเลยป่ะ
กึ่งวิกฤตคนรองจากไอซียูแหละที่จริงไอซียูเขาเตียงบ่ว่างเขาเลยให้มาอยู่กึ่งวิกฤตเออ
ครับผม ครับ
เอา
เอาเลยละขังๆเลยครับผม
เฮ็ดเฮ็ดนะ ทั้ง <laughs> บ่มีเวลาหวยัใหญ่ก็จักสิมีเวลาซื้อบ่เฮ็ดไปแล้วซื้อจำซื้อแล้วล่ะ
<laughs> ข งๆเลยอยู่โรงพยาบาลครับ ครับผม
ถ้าบ่มีเวลาเนาะถ้ากันเพิ่นดีขึ้นก็ไปอยู่อซมันก็ได้อยู่ของพิเศษมันก็สินั่นไป
ครับ
แต่ว่ามันอยู่ใกล้กับหมออยู่ แต่ไอ้เขามาอัน
เอา ครับผม
ทำความสะอาดเพิ่นให้เก็บเสื้อเก็บหยังว่าเขาเจ้านอนพวกญาตินอนอยู่นี่
ครับ
แต่ปีแล้วแล้วไปอันนั้นแล้วแล้วไปเช็ดตัวเพิ่นแล้วก็ไปอาบน้ำแล้ว มานั่ง เด่นอยู่นี่ก็เลยเอาโทรหาเอาอัดไปเลย
ครับผม สู่กันต่อเลยครับผมบานี้
เลขเลขยี่สิบห้าประตูเข้าตรงเด้อ เอฟ ซี เพิ่นขอมากก็เลยเอามีเวลาเลยมาคิดให้เพิ่นนี่เอาเอาเอาแต่เล่ามานำแหมอันไทยน่ะบ่ได้เอามาจักอันมีแต่สรุปแล้วก็จำบ่โลด
เมียนครับผม เออครับ ครับ
เออรอเลขออกพุ่นละอันกระถือก็เดี๋ยวค่อยรอแต่กลับไปพุ่นละจังสิได้คำนวณเลขวิ่งมันก็บ่ได้คำนวณยากแล้วถ้าเลขออกกับมันเข้าก็ <laughs> ลงให้ได้โลด
ครับผม
แต่ว่าไอ้ตัวจับคู่น่ะบ่ได้รอเพิ่นก็แม่รอผลออกก่อนเนาะเอออันนี้อันนี้เล่าเขาออกแล้วเนี่ยเขาเอามานำอยู่
ครับ ครับ
เออ เห็นแล้วยี่สิบห้าประตูเพิ่นขอมามันเข้าตรงมันเข้าเจ็ดสี่แต่ว่าไอ้ตัวเขาจ่อบ่เข้าเนาะเออ
ครับผม แม่น
เลขวิ่งยังเดินดีมั่นใจว่าน่าจะเข้าบนอีกนะ วันนี้เอาเอาค่ะมันหมาน
ครับผม
เอาก็มาเข้าเรื่องเลย
ครับ
วิ่งบนสามกับแปดตัวเก่าเด้อ
อ๋อสามกับแปด
แมนวงกลมที่แปดบ่หน้าพลาด
ครับ
หลักหน่วยเก้าศูนย์สอง สิบหน่วย
หน่วย
เออเน้นสิบหน่วยล่ะแต่ว่าพี่ว่างตำแหน่งหลักหน่วยให้กลับน้ำ
เก้าศูนย์สอง
เออ เออมันจะเป็นสิบหน่วยบน
ครับผม
งวดว่าหามันจะเป็นสองสามสี่พี่ว่ามันส้นสามแล้วแล้วพี่แล้วไปเอาอีกสูตรเก้าศูนย์หนึ่งนะเดี๋ยวมาจับใส่แม่มันเลยบ่เข่า
ทีนี้ได้ออกส้นสามสามเลยครับ
แม่มันออกสามสามเบิ้ลบ่ได้กันเบิ้ลไว้
ครับ
เอออันนี้เป็นสิบหน่วยที่เขาเคยลงเอาจับคู่แปดเก้าแปดศูนย์แปดสอง
แปดเก้าแปดศูนย์แปดสอง
เออมักแปดจับตัวนี้ก็เรียกซี่มักสามใส่เก้าเนี่ยก็จะเพิ่นไปจับเองเด้อฟันให้แปดสองเอาวงกลมที่แปดสองเม็ดเดียวเลย
ครับ แปดสองเม็ดเดียวครับผม
เออเออจับตัวนี้บาดนี้หลักร้อยศูนย์กับหก
ร้อยศูนย์กับหก
เออจับสามตัวหกแปดเก้าหกแปดศูนย์หกแปดสอง
หกแปดเก้าหกแปดศูนย์หกแปดสองครับผม
ศูนย์บ่จับคัน เอฟ ซี มาก็จับเด้อแต่ว่าพี่สิจับตัวนี้เม็ดเดียวหกแปดสอง
หกแปดสองเม็ดเดียว
เออบาทนี้ อันถ้าถ้ามากก็จับศูนย์ใส่โลดมันเป็นหลักที่แล้วเอาไปสิบล่างบาทนี้
สิบล่างครับผม
ห้าหกเจ็ดศูนย์สาม
ห้าหกเจ็ดศูนย์สาม
ขีดเส้นใต้ใส่ห้ากับสาม
ขีดเส้นใต้ห้ากับสามครับผม
เออหลักหน่วยคือร้อยเนาะหน่วยร้อย
ครับผม
หกแปดเก้าศูนย์หนึ่ง
หกแปดเก้าศูนย์หนึ่ง
เน้นตีนหกกับศูนย์นี่ส้นตัวนี้
หกกับศูนย์ครับผม
เออตำแหน่งเก่านี่มันจะเป็นตำแหน่งที่ออกยากเด้อสิบอก เอฟ ซี แต่ว่าบ่ได้ขีดทับไว้มันจะเป็นตำแหน่งที่ออกยากนะเออบอกเพิ่นเออสิบหน่วยเป็นเลขคู่งวดนี้ศูนย์สองสี่หกแปด
ครับผม สิบหน่วยคู่ ศูนย์สองสี่หกแปด
เออ เออบาทนี้ไอไอล่างสิจอให้ห้าหก ห้าหกแล้วก็ห้าศูนย์
ห้าหกห้าศูนย์
สามหกสามศูนย์
สามหกสามศูนย์
เน้นสามเนี่ยเน้นแถวสามเด้อ
ครับผมสามหกสามศูนย์
เออ เออเออนั่นล่ะอันอัน เอฟ ซี ไปจับเอาโครงสร้างบัดนี้อันใดมันเป็นขี้ขี้ให้เพิ่นตัดทิ่มไหมเลขงวดนี่สิบหน่วยเลขคู่อย่างน้อยมาหนึ่งถึงสองตัวนะ
ครับผม ครับเหมือนเดิมครับผมคู่ขี้ครับ
เออ เออเหมือนเดิมเหมือนเดิมเพิ่นเข้าใจแล้วเพิ่นไปจับเอาเพิ่นได้ตรงอยู่ลังคนก็ได้
<laughs> โอ้ไข่อยู่ครับผม
เออเออเพิ่นไปจับมันมีเจ็ดสี่เด้มันมีเจ็ดสี่แต่ว่าตัวส้นเฮามันไปส้นหลักร้อยเจ็ดเนาะมันมันก็สลับเออกันแต่ว่าโครงสร้างมันเข้าตรงเออ
ครับ ครับ เด็กเบิ่นถ้างวว่าหันบ่เบิ่นก็น่าสิเข้าเนาะพี่ประกายเนาะ
แม่นแม่นเออมันมันเบิ่นมันก็เลยจับปูบ่ถึงงวดนี้มั่นใจสิบหน่วยสิบหน่วยถ้าเลขวิ่งเขาบ่หลุดไปล่างมันต้องออกใส่สิบหน่วยนี่แหม
เด็กจับคู่น่าสิเข้าเลย ครับผม
เออ
เก้าศูนย์สอง
แต่ว่ากันมักสามเก้าสามศูนย์สามสองก็จับน้ำก็ได้แต่ว่ามันส้นที่แปดหลายงวดนี่เออส้นแปดหลายเออก็เลยว่าสิบหน่วยสูตรเขาเคยเอามาจับใส่ให้นี่น่าจะเข้าคู่ได้คู่หนึ่งนะ
ครับ ครับผม เมียนนี่แหละครับผม
เออ นั่นล่ะ
สุดยอด
เอาเฮงๆรวยๆปังๆเด้อน่าจะเข้าอยู่ดอก
เอาครับผมครับพี่ประกาย
เออ
ครับขอบพระคุณหลายๆครับผม
กสิรุ่นแม่นรุ่นรัฐบาลไทยให้มันเฮเด้อมีเฮเด้อ
<laughs> ครับ
เอฟ ซี
<laughs> ครับ อ๋อ
รุ่นรัฐบาลไทยแล้วก็ไปลาว
แต่ว่ามืออื่นก็ยังบ่ทันได้ออกมาครับ
บ่ทันรู้เพราะว่าต้องรอหมอเขามาตรวจเพราะเขากัดไอ้อยู่อันในนี่อยู่แต่ความดันมันก็ดีขึ้นมาแน่แล้วล่ะ
อืม ครับผม
เออเออ
เอาให้เพิ่นหายไปครับผม
เบิ่งว่าสิได้ย้ายบ่จ้าจ้าเอาเฮงๆรวยๆปังๆเด้อเอฟซี
ครับพี่ประกาย
เอา
ขอบพระคุณครับ
แค่นี้ล่ะจ้าจ้า
สวัสดีครับ เอาครับพี่น้องครับผมครับอย่าเผลออย่าผลาดเด้อครับพี่น้องเลขพี่ประกายครับ เลขบนเดินดีครับผมงวดว่าหันกันเพิ่นก็มาสามอยู่ครับผมเลขตัวประกบเพิ่นเห็นว่ามันส้นสามแล้วเพิ่นก็เลยตัดสามออกครับผม ครับบ่ฉะนั้นก็ต้องเป็นเบิ้ลครับพี่น้องเนาะสามสามครับเลขประกบของสามกับแปดคือเก้าศูนย์สองนะครับผมครับเป็นสิบหน่วยครับ จับคู่มาเพิ่นเน้นไปที่หลักแปดครับผม แปดเก้าแปดศูนย์แปดสองเน้นแปดสองครับ หลักร้อยเพิ่นมีหกกับศูนย์เน้นที่หกเด้อครับผมเน้นที่หกหลักร้อยบน ก็คือเลขท้ายเลขล่างครับผมหน่วยล่างครับผมอันเดียวกันครับ จับคู่สามตัวหกแปดเก้า หกแปดศูนย์หกแปดสองตัวเน้นหกแปดสองครับผม ครับวันนี้จะมาเป็นเลขชุด เต็มยี่สิบห้าประตู เลขล่างได้ครับผมเพิ่นว่างหลักสิบล่างไว้ ห้าหกเจ็ดศูนย์สามครับ เน้นไปที่ห้ากับสามครับผมเลขคี่ครับผมหลักสิบล่าง หลักหน่วยล่างหกแปดเก้าศูนย์หนึ่ง เน้นไปที่เลขคู่หกกับศูนย์นะครับผม ครับ แล้วก็มา สิบหน่วยคู่ครับ สิบหน่วยล่างครับผม ครับต้องมีให้เห็น ศูนย์ สอง สี่ หก แปด ศูนย์ สอง สี่ หก แปดครับผม ครับเอาเพิ่นจับคู่ล่างให้สี่คู่ครับผมมี ห้าหก ห้าศูนย์ สามหก สามศูนย์ครับผม ตัวเน้นขีดเส้นใต้คือสามหกกับสามศูนย์นี่แหละครับผมพิจารณาเบิ่งเป็นแนวทางเสียงโศกเสียงดวงเด้อครับพี่น้องลาวพัฒนาพี่ประกายครับสำหรับคลิปนี้ก็ขออวยพรให้พี่น้อง เอฟ ซี โชคดีถูกหวยแล้วเงินเป็นน้ำกัน สิบหก สิงหาคม หกสิบหกลาวพัฒนาสองทุ่มครึ่ง สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ